นี่คืออึช้างเลยนะคะ
อ๋อจริงๆเขาแห้งแล้วเขาก็เป็นเหมือนหญ้าแห้ง
ไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับช่องkobkid นะครับ
ใช่ แล้วเนื่องจากเมื่อคืนนะคะ เราพักที่เดิมนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูรีวิวที่พักที่เราพักที่ม่อนแจ่มเนี่ย ก็สามารถย้อนไปดู EP ที่แล้วได้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวง้อจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงมุมบนด้านขวาของจอนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 ที่เราอยู่เชียงใหม่แล้วนะคะ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะน้อง
ไม่อยากกลับเลยอ่ะอยู่ต่ออีกได้ไหมอะแม่
ไม่ได้ทุกคนมีงาน แต่ไม่เป็นไรมามาสักอย่าง เดี๋ยวมามานะจะพาเที่ยวยันขึ้นเครื่องเลย
แล้วเราจะไปไหนบ้างอะแม่
วันนี้เหรอ วันนี้จะพาไปเล่นขี้
อะไรนะ
ใช่ ฟังไม่ผิดหรอก ก็จะพาไปทำกระดาษจากขี้ช้าง พอดีมาม่าเห็นว่ากิจกรรมมันน่าสนใจดี แถมที่เนี่ยยังเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วย
อ๋อแล้วมันไม่เหม็นแล้วแม่ไม่มีเชื้อโรคเหรอ
ก็เนี่ยเขาว่าไม่เหม็น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีวิธีทำยังไง และเขาฆ่าเชื้อโรคยังไง ไม่ใช่แค่ขี้ช้างนะน้อง ขี้ม้าขี้วัวเขาก็ทำได้ ตามพวกเราไปดูกันเลย
ไปเลย
อ๋อ นี่ไง พอผ่าน สวนเสือมาก็ถึง อ๋อ เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีก50 เมตร ผ่านสวนเสือก่อน แล้วก็ขวาเลย ถึงแล้วนะคะ Elephant poopoo ที่เราจะมาทำขี้ช้างกันเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าพี่เขาอ่ะมีวิธียังไง ที่นี่จะมีวิทยากรนำคณะให้เรานะคะ เราก็จะสามารถเรียนรู้ได้เลยว่าขั้นตอนวิธีเป็นยังไงสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เราทำกระดาษจากอื้อช้างนะคะ
ค่ะ
ข้างในนะคะจะมีการทำกระดาษคือลูกค้าสามารถทำกระดาษได้1แผ่นนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือจะเป็นกระดาษแบบนี้ที่เราเห็นเลยนะคะ
จับได้เลยไหมคะ
สัมผัสได้เลย อันนี้แห้งแล้วนะคะ
อ๋อ
นี่คืออึช้างเลยนะคะ
อ๋อ จริงๆเขาแห้งแล้วเขาก็เป็นเหมือนหญ้าแห้ง
แค่ว่าช้างอ่ะเขากินแล้วเขาย่อยไม่หมด
อ๋อ
ย่อยเฉพาะแค่บางส่วนเท่านั้น ไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ ถือได้เลยค่ะลูกค้าน้ำหนักคิดว่าหนักไหมคะ
ไม่มี เออเบามาก
บางมากเพราะว่าเรารู้ว่าช้างเนี่ยเขากินหญ้าส่วนใหญ่นะคะกินหญ้ากินผักกินผลไม้
เบามาก ใช่ สนใจไหมคะ มันเบามากเลยนะ
มันเบาแค่ช้างเขาย่อยไม่หมดเขากินแล้วเขาย่อยแค่บางส่วนมันเป็นเหมือนหญ้าที่มันอัดแน่น
ใช
ระบบการย่อยข่องช้างอ่ะมันจะไม่เหมือนสัตว์ประเภทอื่นนะคะ
อืม
ตัวไฟเบอร์กากใยสารอาหารตัวนี้เราถึงได้จำนวนเยอะที่มาทำกระดาษจริงๆแล้วคือถ้าออกมามันก็จะมีเมือกมีอะไรนิดนึงก็คือเป็นเขียวๆแต่จริงๆอ่ะมันจะไม่มีกลิ่นนะคะนอกจากตากแห้งก็ยิ่งไม่มีกลิ่นเลยมันจะมีนิดนึงแค่นั้น
ตอนแรกๆอืมอืม อืม อืม นี่แค่ขั้นตอนตากแห้งก็ไม่มีกลิ่นแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
จากนั้นพี่แอนนี่ก็พาเราไปเรียนรู้ความแตกต่างของมูลสัตว์แต่ละชนิดที่สามารถนำมาใช้ทำกระดาษได้ ยิ่งอื้อของสัตว์ชนิดไหนมีไฟเบอร์เยอะก็จะยิ่งนำมาใช้ทำกระดาษได้ดี เขายังมีการทำกระดาษจากกาบมะพร้าวแล้วก็ชานอ้อยด้วย เรียกได้ว่าอะไรที่มีกากใยหรือว่าไฟเบอร์มากพอเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ทำกระดาษได้หมด เป็นการลดปัญหาการตัดต้นไม้แล้วก็ทำให้เราได้รู้จักการรีไซเคิลอีกด้วย ต่อไปก็มาเริ่มขั้นตอนการทำกระดาษจากอื้อช้างกันเลยค่ะ อื้อช้างที่ตากแห้งแล้วนำมาแช่น้ำค้างคืนเพื่อให้ไฟเบอร์อมน้ำแล้วก็นิ่มขึ้น และนำมาล้างอีก3น้ำเพื่อให้เศษหินดินทรายตกตะกอนลงไปข้างล่าง แล้วค่อยต้มไปเรื่อยๆอีก4ชั่วโมง จนอุณหภูมิถึง100องศาเพื่อฆ่าเชื้อโรคและทำให้นิ่ม แล้วก็นำไปตากแห้งอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เราพร้อมใช้งานแล้วสัมผัสเลยค่ะเหมือนหญ้าเลยลูก
เหมือนจริง
แล้วจริงๆเราสามารถใช้ฟางทำได้ไหมครับ
เหมือนกันได้ค่ะทำ
ก็คล้ายกาบมะพร้าวที่เราสามารถเอามาทำได้
ก็คือ ใช่ จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถใช้สิ่งที่เหลือใช้ใน งานเกษตรได้เลยค่ะ
แล้วจึงจะมาถึงขั้นตอนการปั่นทำสี การขึ้นรูปเป็นแผ่นกระดาษ และนำไปตากจนแห้งสนิท ซึ่งเราก็ได้ลองทำตามขั้นตอนการทำกระดาษจากอื้อช้างของจริงด้วย ขั้นตอนนี้เด็กๆจะสนุกมากๆเลยค่ะ สรุปทั้งหมดทั้งมวลขั้นตอนการทำกระดาษจากอื้อช้างเนี่ยใช้เวลา 2-3 วันเลย ยิ่งถ้าฝนตกตากไม่แห้งก็ต้องรอไปอีก โห กว่าจะได้กระดาษแผ่นหนึ่งไม่ใช่ง่ายเลย
คะเป็นกิจกรรม DIY หรือว่า Handcraft นะคะลูกค้าทำกระดาษแบบนู้นนะคะได้กระดาษอื้อช้างค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ
เราเอามาใช้อะไรได้บ้างนะคะ
กิจกรรมแฮนด์คราฟต์ของที่นี่ก็มีเยอะมากนะคะ เราสามารถเลือกทำตามความชอบได้เลย ก็มาลองเลือกกันดูนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ สมุดของเรา เป็นไงเล่นขี้เป็นไงคะ
ก็รู้สึกสนุกเพราะว่าตอนที่ทำกระดาษที่ให้ทำเองอ่ะเอามือเกลี่ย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 แล้วมันดูแบบว่า
อ๋อ
สบายมืออะไรอย่างเงี้ย
น้ำเย็นๆใช่ไหม
ใช่
ก็ดีนะ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนมาเยอะๆ
อืม
อยากสนับสนุนกิจการของคนไทยที่เขาทำแบบเนี้ย
อืมแล้วมันไม่มีกลิ่นจริงๆด้วยนะมันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
เออ ตั้งแต่ยังไม่ทันต้มมันก็ไม่ได้มีกลิ่นแล้วนะ ใครที่แบบว่ากลัวว่ามาแล้วจะต้องแบบกลิ่นคล้ายๆสวนสัตว์อะไรเงี้ย จะบอกว่าไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ส่วนของป้าเนี่ยเซอร์ไพรส์เลยเรื่องของน้ำหนักขี้ช้างเนี่ยว่าเอ้ยมันทำไมไม่น่าเชื่อเลยมันเบาขนาดนี้
อ๋อ ที่มันแห้งแล้วเราไปจับใช่ป่ะเออแต่ก้อนใหญ่เนาะ
อืม ใช่ใช่ ใหญ่มากก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่แต่เบามาก
ส่วนค่าบริการของที่นี่นะเขาก็จะคิดเท่ากันหมดเลยคนละ 100 บาท
อืม
เด็กต่ำกว่า 4-5 ขวบเนี่ยเขาก็ไม่คิด คนไทยกับคนต่างชาติก็ราคาเท่ากัน
เท่ากัน
ก็ถือว่าโอเคมันก็ไม่ได้แพงนะ
ไม่แพงไม่แพงคุ้ม
อืม
แต่ถ้าเทียบกับสถานที่ท่องเที่ยวของทาง ที่เป็นรัฐบาลอ่ะ มันก็จะถือว่าราคาสูงกว่า แต่ที่นี่เขาก็เป็นเอกชน เขาก็ต้องมีค่าดำเนินการ เราก็ควรจะสนับสนุนเขา ก็ติดต่อมาได้ทุกวันนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นรอบให้ ก็เพราะว่าเขาอะต้องมีวิทยากร แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเหมา private ก็ได้ ก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะคะ
มากันเยอะๆเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เวลาเหลือนะ ก่อนขึ้นเครื่องเดี๋ยวจะพาไปดื่มด่ำชาเขียววิถีญี่ปุ่นกัน เราอะไปกินชาเขียวบนดอยมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินชาเขียวในเมือง
อืม
ร้านนี้ชื่อว่าร้าน magokoro teahouse ร้านเนี้ยเขาเด็ดตรงที่ว่าชาของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชานำเข้ามาจากญี่ปุ่น เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดู
ที่นั่งเป็นห้องหรือเป็นอะไรอะแม่
ที่นั่งเขาอะก็จะจัดสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลย แต่ก็เดี๋ยวเราไปดูก่อน เราไม่รู้ว่าเราจะได้นั่งเปล่านะ เพราะว่าร้านเนี้ยคนเยอะ
อืม
แยกอะไรวะ หัวมุมเป็นพันทิพย์เชียงใหม่ ฝั่งเราเป็นพันทิพย์เชียงใหม่ ข้ามแยกไปอยู่ซ้ายมือ เนี่ยที่คนรอหน้าร้านเยอะๆเนี่ย เราต้องไปหาจอดแถวไหนวะ แนะนำเมนูพี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มันเป็นยังไงคะชาเราควรจะสั่งยังไงคะ
ถ้าเป็นแนวแบบร้อนแล้วเป็นเราจะมีทั้งแบบที่เป็นมัทฉะแล้วก็ชาใบค่ะถ้าเป็นชาใบก็จะเป็นใสๆแล้วก็สกัดน้ำออกมาจากตัวใบชาค่ะแต่ถ้าเป็นมัทฉะก็จะมีทั้งแบบที่เป็นมัทฉะลาเต้แล้วก็มัทฉะที่ในเกรดที่พี่ชงชาเลย
อ๋อ ชาเขียว ชาเขียวดี เนื้อเค้กก็ดี ชาเขียวเข้มข้น เนื้อเค้กดีมื้อนี้แพงสุดในเชียงใหม่แล้ว
อะไร
เอากินขนมเกินอาหารอีกแล้ว 1,300 กว่าบาท
อืม
ดีไหมไม่บอกแล้วดี
เราเจาะแล้วนะ ไม่หอม อันนี้คือง้อสั่งหวานน้อยหมดเลยนะเครื่องดื่มโอเคนะ ดี กำลังพอดีเป็นโมจิครีมสดสตรอเบอรี่ข้างล่างมีคอนเฟกต์ด้วยอย่าลืมเจาะกินนะ
อันนี้มีของง้อแก้วเดียวเนาะที่เป็นของเทศกาลนอกนั้นเขาจะขายเป็นแบบตลอดทั้งปี
ใช่ใช่
น้องพนักงานบอกว่าถ้าเกิดมารอบเช้านะคะแบบที่ร้านเปิดเลยอ่ะคนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็จะไม่ต้องรอคิวนานแบบเราก็ถ้าใครอยากมาชิลๆนะคะก็มาตั้งแต่10 โมงเลยแล้วเขาก็บอกว่าตั้งแต่10 โมงคนก็ทยอยมาแล้วหลังจากนั้นก็จะแน่นตลอดแน่นไปจนปิดร้านเลยค่ะ บอกเราต้องมาเดือนอื่นซ่อม แบบนี้เราก็ไม่ต้องซ่อมอะไรจริงๆแล้วนะแค่ที่นั่งเฉยๆขนมหรืออาหารเราก็สั่งครบแล้วแหละก็คือรู้แล้วแหละว่าร้านเขาว่าใช้ของดีมีคุณภาพก็สมราคานะเหมาะสม ถ้าอร่อยกว่ากรุงเทพนะ
อืม
อร่อยกว่ากรุงเทพบางร้านอีกอะ
แต่ว่าอันนี้ดีสุด
โรชาเขียวเหรออืม
สุดยอด
แค่ชอบคาเฟ่
คาเฟ่ก็โอเค
หลากหลาย
โรชาเขียวมันแบบว่า เนื้อเค้กมันละเอียด แล้วตัวซอสชาเขียวแม่งเข้มข้นมากและครีมสดอ่ะ
ใช่
มันตัดกันนัวพอดีเลยอ่ะมันไม่มีอะไรเยอะเกินไปไม่มีอะไรน้อยเกินไปเนาะ
อืมไม่มีอะไรหวานไปนะ
แต่มาว่า ชาเขียวอร่อยไอติมชาเขียวอร่อยเข้มข้นเนาะ โมจิก็ดีไหม
อืม
อย่างของป๊าป๊าวันนี้ป๊าป๊าสั่งเป็นตัว ชาเขียวที่ดีที่สุดในร้านเป็น5 ดาวเขาก็จะแบ่งชาเขียวเป็นตามดาวนะคะมี5 ดาว4 ดาว3 ดาวของป๊าป๊าเป็นยามายูริลาเต้ตากล้องเขาจะบอกว่าเข้มเกินไปส่วนป๊าป๊าชอบเลยใช่ไหมส่วนของน้องจะเป็นแบบ4 ดาวนะคะยามาโบชิ ลาเต้ อ๋อมันก็ต่างกันชัดเจนอยู่นะ มันต่างกันนิดหน่อยตรงกลิ่นอันนี้มันชัดกว่าแล้วก็มันข้นกว่า
เข้มข้นกว่า
โฮจิชะเป็นไงคะ
หอมแล้วรสชาติเข้มข้น
หอมรสชาติเข้มข้นแล้วถ้าเทียบกับโฮจิชะที่กรุงเทพ
อันนี้อร่อยสุดที่เคยกินมา
อ๋อ
ได้เสียงตากล้อง
<laughs> เสียงเบามาก ก็อร่อยสุดเท่าที่ เราเคยกินนะเฉพาะของพวกเรานะส่วนคนอื่นอาจจะเคยกินร้านที่อร่อยกว่านี้เราก็ไม่มั่นใจถ้าใครอยากลองตามมาก็ต้องตามมาชิมเองนะคะขอจบการรีวิวร้านนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะที่รับชมพวกเรามา5วัน4คืนกราบ
ถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ
แล้วก็ขอฝากติดตามพวกเราในซีรีส์ต่อๆไปด้วยนะคะสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะคะทุกเสียงจะเป็นกำลังให้เราเอาไปพัฒนาปรับปรุงคลิปให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะแล้วพบกันใหม่ซีรีส์หน้าค่ะบ๊ายบาย
ร้านข้าวเมื่อกี้190
ร้านข้าวเมื่อกี้190นี่1,300